สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้แหม่มพาโชคก็เดินทางมาที่วัดปู่กระเบื้องแตกค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซึ่งมื้อนี้กะแดดพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ที่อาทิตย์ก่อนพูดแอดมินได้ทายฐานพระประธานที่ปู่เพิ่นกำลังจะเทค่ะมื้อนี้ซึ่งแท่นพระประธาน กำลังจะเสร็จแล้วล่ะค่ะพี่น้องซึ่ง ปู่เพิ่นกะได้ขนพระประธานองค์สีขาวๆที่แอดไลฟ์สดให้เบิ่งมื้อนั่นล่ะค่ะ ได้เอามาลง ประดิษฐานไว้ตรงนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะสร้างเพิ่นกะกำลังลงมือค่ะพี่น้อง จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาไปถาม ปู่ ไปนำกันค่ะว่างวดนี้ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลข หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่16มีนาคม65เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จังไดมาตามแอดไปกราบนมัสการปู่นำกันค่ะตามแอดมาค่ะ
เจริญพรเจริญพรอ่ะเจริญพร
การค่ะ ปู่
ค่ะ ก็มาถามข่าวถามข่าวน้ำปูเทิงมา ขึ้นฮอดปูก็มาเยี่ยมมายามปูนะคะปู
ก็ธรรมดาเนาะเคยไปเคยมา
ค่ะ ค่ะ
เคยพันไปพันมา
ค่ะ
มาหาแนวทางไปให้ญาติโยม ถ้าผู้ใดสนใจแนวทาง หลวงปู่ก็ ติดตามไปไว้นำ ซุ่มพระเจ้ามานี่แหละ
เอ้า เพิ่นก็ไลฟ์ประจำ ก็เบิ่งเพิ่นประจำหั้นล่ะ
ไปกันย้ายพระประธานมาเนาะเว้าเรื่องย้ายพระประธาน
ค่ะปู
บางหันพระแขนขาดไปว่านถือว่าเป็น5005บ่ไปว่า
ค่ะแม่นอยู่ได้ยินอยู่ปูได้ยินปูเว้าอยู่
นั่นแหละ พระเจ้าก็บ่สนใจมันก็ขาดที่ดีเด้อแขนเนาะ
ค่ะแม่นอยู่
นั่นแหละแขนขาดบัดนี้ย้ายเพิ่นมา ย้ายเพิ่นมานี่มันนั่งคู่กันนี่พระเป็นหยังเนาะ พระสองรูปเตียวเด้อ พระสองรูปเพิ่นตั้งเฮียงกันเป็นหยัง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือที่เป็นคันผู้ใดตีออกมันสิได้อยู่
ค่ะ
ปัญหาลึกเติบอยู่เด้ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
พระนี่เป็นหยัง
ครับ
ตั้งเฮียงกัน
อืม
มาพอเพิ่นก็เห็นก็เห็นตัวเลขอยู่แต่พอท่านได้บอก
อืม
เอามามือแรกก็เห็นเลย เพิ่นก็รูปอยู่แขนเพิ่นล่ะ
ค่ะ
เขาก็รูปเบิ่งเลยในไปนั่งสมาธิก็รูปเบิ่งเลยเห็นเป็นตัวเลขก็ละ
ค่ะ
ครับผม
อยู่พระเพิ่นนี่ล่ะ เอาใหญ่เพิ่นมาที่แรกออกหาเก่าเด้เอามาแต่เพิ่นเขาเจ้ามาส่งหาเก่า
ครับ
ค่ะปู
มันวัดเรื่องหันแขนขาดเพิ่น
ปูวันสิบ่เป็นซะบ่เพิ่นว่ามือแขนเพิ่นหัก
นั่นนะเพิ่นหา100 กิโลเนาะมันหันเนาะ
ค่ะ
นั่นมันก็ออก050
อ๋อครับผม
ผู้มีบุญก็จับ
คนมีอยู่จับจุดความก็เว้าได้
นั่นก็ได้อยู่ดอกปู
แต่ว่าเลขข่อยก็มีอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่จับข่อยไว้ก็ท่านนี่บอกเป็นตัว
ค่ะ
ไปย่ำขึ้นมันฝันบาดนี้ย่ำขึ้นข่อยฝันได้ฝันได้นี่
ค่ะ
ครับผม
ฝันต่างหากเด้อ
ครับผม
ฝันว่า มีกระโหลกอันนึง เขาตัดเครื่องออก เขาสิหามไป คนละข้างข่อยไปอยู่กลาง
ที่เป็น
อืม
ข่อยอยู่กลางก็ลงก็มีคนตายใส่อยู่แต่กูบ่เห็นคนตายหรอกมัน
อืม
อาจจะมาบังก็ได้ถูกคนตายเนาะ
อืม
พอมาเห็นคันเห็นมันก็ต้องเป็นเห็นว่าไปเห็นคนตายนะหันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่บ่มันก็เกี่ยวแก่กับกระโหลงสองอัน
ค่ะ
กระโหลงสองอันเด้มันเป็นเลขใหญ่เด้เลขใหญ่ก็ได้ห้าน้อยก็ได้ผู้ใดตีให้น้อยก็ถือว่าหัน
ค่ะ ค่ะ
ไฟตีเลขใหญ่ก็ถือใกล้ๆกันบ่ไกลกัน เลขเล่าก็ถือ
อ๋อ
ความฝันข่อยมันเป็นความฝันที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ นี่ล่ะข่อยก็ให้แนวความฝันไป
ค่ะ
ลงมุเจ้าธรรมดาข่อยเห็นลงนี่ข่อยเป็นเจ็ดเด้
เจ็ดแม่นบ่ปู
อืม
มันบ่คันบ่เจ็ดกับสี่สองตัวเท่านี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันมีแค่นั้น มันเป็นแค่นี้มันบ่ได้เป็นนั่นคือว่ามันก็ฝันเห็นมาก็ได้เอาเดือนหาในก็ลง ก็เป็นเจ็ดแม่นบ่เดี๋ยวมันเดือนหามันก็เป็นหา
ค่ะ
เป็นมันมุนถึงมันก็เป็นศูนย์ได้เพราะว่าเขาออกมาแล้วก็หมุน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 สี่เขาเจ้าเบิ่งเนาะ อธิบายความเด้อันนี้เดือนหามาใส่หมุนที่เขาเจ้าเบิ่งก็ให้มันหา เขาเจ้าตีบ่ได้เพราะว่าเหรียญล้อหา ตัวหาเก้าก็ศูนย์หาเขาก็ว่า
ค่ะ
ก็เจ็ดก็มาพร้อมทั้งสามตัวพร้อมละตีได้ทั้งสามตัว
อืม
งวด
นี่
16นี่สิเป็นจังไดปู่
แล้วก็นี่เนี่ยความฝันข่อยฟังแต่ว่าตัว
นี่แหละเว้าสู่ฟังนี่แหละ
อ๋อ
ข่อยบ่ทันบอก
โอ้บ้านบอกโอ้
ค่ะ
ตัวคนนี้หมู่เจ้าไปคิดปัญหาซะก่อนแต่ว่าตัวก็ได้หกตัว
74ติ
ค่ะ
โอ
แต่ข่อย
้
อืม
ทันได้บอก
ค่ะ
โอ้ปู่เพิ่นบ้านให้เนาะ
บ่ทันให้อย่างนี้
อืม
อ๋อ
คือว่าแม่ตะเคียนก็มาบอกตัวเดียวกัน
ค่ะ
หกตัวเลยแม่ตะเคียนบอก
ครับผม
ค่ะ
อืม
ขอรางวัลที่หนึ่งเขาเจ้าเมื่อนี้ว่าสิให้หรือบ่ให้ ให้เขาเจ้าด้วยเพียน
ค่ะ
<laughs> เลยวางสินะ
<laughs> บ่ให้ FC ไปซิมเบิ่งบ่ปู
บ่ท่านบ่ให้คันข่อยว่าจาแล้วข่อยบ่ให้
อืม
ค่ะ
ค่ะคือว่า
มีเตียวอันเดียวกันอยู่กับตัวนี้ละผู้เจ้าเตียวนี่ข่อยท่านบอกซื่อนี่
ที่ค่ะค่ะ
อันเดียวกันเลยกับแม่ตะเคียนบอก
ค่ะปู่คะวันนี้ก็คือฝัน ในนิมิตอันมิตนี่คือว่าเอาพระมา คู่กันแมันบ่ปู่
แม่นแม่น
ค่ะ
คู่กันก็ไปรูปก็ขึ้นตัวเลข
ค่ะ
อยู่แขนเพิ่นคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าข่อยท่านบอกตัวมันยังว่าตีผู้เจ้าเตียว
ค่ะ ค่ะแต่ว่าแม่ตะเคียนก็มาย้ำความฝันของปู่นี่ก็คือว่าตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็คือ
เมื่อมันไม่ย้ำหรอกเขาไปนั่งเพิ่นเขาไปนั่งอยู่เพิ่นเพิ่นทิ้งอยู่เมื่อคืนนี่เด้
มั่นใจ อ๋อ ค่ะ
ทิ้งอยู่นั่นเพิ่น ที่แรกเขาให้ตัวเดียวโอ้ยบ่ได้หรอกตัวเดียว
ค่ะ
กันที่ให้เรียกให้หกตัวซะก็เลยว่าที่นั่นส่งคิดใส่ส่งจิตไปใส่เขาเจ้านะ
ค่ะ
ว่ามันเว้าเองเด้
ค่ะ
คือว่าส่งจิตใส่กันได้
ค่ะ
จริงๆคือกันได้เลยนั่น ก็มีเท่านี้ล่ะข่อยเว้าฟังเจ้า
อืม ค่ะ
อีกแล้วอีกสองมื้อค่อยมาเด็กสิออกเด้อ
ค่ะ เลขออกก่อนเลขออกสองมื้อ
ก็เลขออกสองมื้อ
แม่นค่อยสินั่นวันที่ใด
ค่ะ
อ๋อ
ค่อยๆสิเป็นตัวเลขแจ้งๆแม่นบ่ปู่
ให้แจ้งแล้วค่อยให้แจ้งแล้วก็ท่านอยากปล่อยก็ยังว่าค่อยท่าน
14
ครับ
อยากปล่อย
14 บ่ปู่
15บ่
เลขออก16
14
เลขออก16ก็ต้องมา14ครับ
14 15 16นี่ละหมู่เจ้ามานี่ไป
ค่ะ
มานี่ก็ไปเว้าแนวทางให้หมู่เจ้าซ้ำนี่ล่ะความฝันให้ฟังซื่อข่อยบ่ให้ท่านให้โตข่อยต้องรักษาสัจจะไว้เด้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนี้ข่อยสิให้ก่อนให้หมู่เจ้าลงคลิปอยู่
ลงเป็น 4ติ
ค่ะ
ครับ
ทางบ้านนี่สิให้ก่อน
ค่ะ
ให้เขาเจ้าหาซื้อก่อนอยู่ แต่ว่าทั้งคลิปท่านลงไปทั้งอื่นนะทั้งกรุงเทพท่านให้
14 16เดี๋ยวเตรียมมา14
นั่นน่ะกันแนวทางก็ตีเอาผมตีง่ายๆได้ล่ะ
มันเต็มเร็วซื้อบ่ได้
ส่วนใหญ่ทั้งผ่านก่อน ทั้งผ่านก่อนเด้อ
ครับ
ส่วนเลขกันเล่าเนี่ยเขาก็สิส่งไปตามไล่ดอกข่อยบ่อยากให้ลงคลิปเด้อ
ค่ะ ค่ะ
มื้อใดก็อยากให้ก็ส่งไปให้มื้อใดก็บ่อยากให้ก็สิเซยนะ
ก็สิทาเอาแต่ย่ามปูอยากให้เห็นแล้วเขาหน่อย
มันก็คือผู้นั่นบ่ได้ข่อยให้ไปมันบ่แม่นว่าล่างคือล่างบนคือบนเด้มันเมื่อวานนี่ก็ให้85 50ก็ออกทั้งบนทั้งล่างให้บนให้ล่างพร้อมวันตรงแก้งเลยเด้วัน
อันฟังความฝันปูเราก็ยังงงอยู่ไหมครับปู
ฟังได้
ไออันแรกก็คือปูเอาพระประธานมาเฮี้ยงกันสององค์แม่นบ่ครับ อันนี้คือความฝันวันนี้เนาะ
บ่แม่นความฝันเอามาอีหลี
โอ้อันนี้เอามาอีหลี
เอามาอีหลี
อ๋อ
ได้ฝันเห็นได้ฝันเห็นอยู่แขนเพิ่น
ครับอ๋อ
ยามขึ้นมาฝันเห็นอยู่แขนเพิ่นเอามาเพิ่นให้เลขอยู่แขนเพิ่นเขาเจ้าว่าเพิ่นบอกตัวมัน
อ๋อแต่ความฝันปูนี่ก็คือ ปูเห็นกระโล่งเห็นโล่งโล่งหนึง
เออ
โล่งขาดเคิง
มันคนละคืนเด้บ่ได้คืนเดียวกันเด้
ครับคนละคืน
เออ
มันนี่กระโล่งโล่งนี่คือโล่งขาดเคิง
แม่นแม่นแม่น
ขาดเทิงพร้อมเป็น
โล่งขาดเคิงปูอยู่กลาง
แม่นก็หามไปคนละอันไปหมองเดียวกันนะแต่ว่าหามไปคนละเที่ยนะโอ้สิ
ครับ
หามสิ้นนี้ไปแล้วค่อยสิมาหามสิ้นนี้ไปอีกหั่นนะ
เป็นสองสิ้นว่าเถอะ
เป็นสองสิ้นบางเด้ภาษาไทยเป็นสองสิ้น ภาษาเฮาอยู่สองท่อน
ผมสิตีจัง
สองสิ้นนี่สิบ่24บ่ละปู
เอาบ่
บ่ละ
ก็ยังว่าโลกมันเป็นเจ็ดก็ยังบอกว่าในน้ำมันก็ยังบอกแล้วก็บอกเจ็ดกับสี่
ค่ะ
ก็ให้น้ำในน้ำมัน
ปูเป็นหยัง
เออก็ให้น้ำไปก็บ่ทันตีให้
ปูน้ำเจ็ดน้ำแปด
น้ำเจ็ดน้ำแปด
ที่ว่าปูไปฝันว่าไปบินบาทบ่ฮะ เมื่อเราหันปูฝันว่าไปบินบาทปูว่ามีคนบาทกับกลมๆนั่นก่อนว่าหันแล้วก็คนมีถาใส่บาท7 8คนแมันว่าปูเอาน่ะถ้าผู้ดวงอันนั้นก็ได้
ครับผม
ตัวเลขข่อยนิมิตข่อยมันสิเป็นเลขน่ะบ่เป็นแนวอื่นบ่เป็นแนวเล่นเด้ข่อยนิมิตสิเป็นอีดีเลย นะมันบ่ได้ฝันเห็นชั่วโมงไอ้แนวทางสมัยก็ข่อยก็ยังว่าลงก็เป็นเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
คันบ่เป็นเจ็ดก็เป็นสี่
ค่ะ
แม่นบ่แนวทางให้หาสองตัวแต่ว่าข่อยท่านให้สาม
ค่ะ
แต่ว่าท่านข่อยท่านบอกเป็นตัวเลขเด้นี่
ค่ะ
ตีเอาเออบ่ท่านบอกเป็นตัวเลข
ก็สั่นเขียนไว้เป็นตัวเด่นก้อนแล้วสันปู
เออเด่นไว้ก่อน
7กับ4ก่อนได้สันเด้อเด่น
ผู้มีบุญก็จับเอาสามตัวเนาะแปลเอาเนาะ
แปลเอาแปลเอาอยู่นี่แล้วพวกคนนี้
อยู่ในหันล่ะ
ลงเป็นหยัง
ค่ะ
พระเป็นหยัง
ค่ะแม่น
ก็ลงเป็นหยังตอนนี้ที่สามอย่าง
แม่นปูก็เปิดมาหลายแล้วล่ะค่ะ FC ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมแล้วเยี่ยมหลายแล้ว
ปูกับแปดเท่านั้น
แล้วก็ตีเอาอันตัวเนาะ
ค่ะ
พระสองรูปเป็นหยังซั่นเด้พระสององค์นี่เป็นหยัง
14จังสิให้อีก
14มันสิบ่ซาไปบ่ปู
บ่ซาดอก
ครับ
อยู่ใน YouTube
เลขข่อยนี่บ่เลขงวดนี้ข่อยบ่มีเต็มเด้อข่อยบอกว่าซั่นมีเลขซุมนี้ทันแม่นเด้ข่อยลงเจ้านี่ทันแม่นแต่มีอยู่ในนี้แต่ว่าบ่ทันแม่น
ค่ะ
บ่ทันแม่น
พระ
มื้อเจ้าตีปัญหาก่อน
พระประธานต้องพระ
ข่อยยื่นให้มื้อเจ้าตัวเดียวเก็ตซะก่อน
ค่ะ
มันสิมีเก็ตมั้ย ยื่นให้ตัวเดียวก่อนนี่เอาไว้มื้อเจ้าอยากสอบอะไรยื่นให้ตัวเดียวก่อน
ปูเริ่มแง้มแล้วบัดนี้ปูเริ่มแง้มแล้ว
ยื่นมื้อเจ้าเก็ตตัวเดียวกัน
โอ้
สี่บ่เอาบ่ปู
แต่จังสั้นแน่เนาะปูก็เปิดให้แน่เนาะอันในมืด
สี่บ่ทันเอาจังว่าสี่บ่ทันเอาจังว่าก็ว่าตีมันสิเป็นสี่ก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้ซื่อ
78 78เขียน78เลย
ๆก็ยื่นเจ็ดไปตัวนึงก่อนให้มื้อเจ้า
ครับ
เท่านั้น เป็นบนย่างพร้อมซะนะข่อยบ่ได้เป็นล่างซ้ำ
อืม
ยืนไว้ซื่อเด้อขอท่าน
ครับ
เท่านั้น
78เลย
แล้วแต่มื้อเจ้าสิเอากันแปลเอาเจ็ดข่อยให้ยืนไว้ก่อน
ให้ยืนไว้บ่มาทั้งหลัง
บ่มีลงล่างบนอย่างเดียวบอกท่านแต่ล่างก็มีแล้วล่ะแต่ข่อยท่านบอกล่างอาจจะมีสี่
ผู้หลังวันที่14
ล่างอาจจะมีสี่
จะมีเป็นบนเจ็ดนี่เป็นบนเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
เอาให้ FC ไป
ก็ถือว่าเป็นเด่นได้เนาะปูเนาะซีนี่เนาะลางเนาะ
ข่อยแนวทางไปก่อนเด้ข่อยท่านฟันธงเด้
ครับ
ข่อยให้เป็นแนวทางคิดๆไปก่อนนะ
ค่ะ ให้ FC ไป
คันสี่มากก็อยู่หลักสิบ
สี่หลักสิบ
กันมา
ผู้ใดมีตัวดีก็นี่ใส่ก็ใส่ไปก่อนเลย
เออเนี่ยให้มันก็ลงมันก็ออกจากกระลงอยู่แล้ว <laughs> บ่ไกลดอก
เอาให้ FC ไปนั่น
เออ
สะก่อน
ผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นนี่ก็จวดได้เลยมันเนาะปู
แล้วถ้าก็จะเอาข่อยก็บอกมันซั่นน่ะคันเน้นหลายบ่โอ้ยมันบ่นั่นคันเน้นหลาย
อืม
เขาบ่อยากเน้นนะ
ครับ
หาเอาเลยเพราะว่าซ้ำนี่ก็ว่าเอาล้นต่อไม่ใช่คนเน้นต่อลงก็เป็นสี่แล้ว
ครับลง
ลงสี่สี่เหลี่ยมเนาะบัดมันก็เจ็ดลงก็น้ำเจ็ด
ครับ
มันสิได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าเจ็ดนี่มันสิมีคู่มันมาประกบอีกสี่มันก็สิมีคู่ประกบอีก
ซีนี่มันสิไปประกบอยู่ล่างเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่า
เจ็ด
ไอ้เจ็ดนี่สิไปประกบอยู่บน
แม่นสี่กับเจ็ดบ่มานำกัน
ครับบ่มานำกัน มัน
มันสิแยก
แยกกันไปขึ้นเทิงกับลงใต้เนาะ
แม่นแม่น
บ่ถือกัน7กับ4นี่งวดนี้
บ่ถือกัน
เอาให้ลูกเลขตัวเดียวก่อนเนาะแต่เนาะปูเนาะ
ให้ตัวเดียวกันโอ้ยแนวข่อยตีง่ายปานนี้เนาะข่อยก็เคยน้ำลงข่อยก็ตีให้ไปเจ็ดหรอกกับสี่เนี่ยข่อยก็เป็นหยังเนี่ยเท่านั้นไหมสามอย่างนี่ตีบ่ออกกันแล้วแต่แล้ว
78ชัดเจนอยู่นะปูเนาะ
เออเอาตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ข่อยก็ทั้งบ่ทั้งหัวทั้ง เออ ม่วนเนาะ อย่าไปนั่นไป ซีเรียสอะไรบ่ได้
ค่ะ FC แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกต่องวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งปู่ยังหันจับคู่ให้ค่ะมื้อนี้ ซึ่งปู่เพิ่นให้เลขเด่นมาค่ะพี่น้องค่ะ เด่นมาที่ 7 บน เด่นล่างมาที่ 4 ค่ะพี่น้อง 4 ล่างหลัก 10 ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ FC ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังกับเบิ่งให้จบคลิปแล้วฟังปู่ให้ดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็เว้าเป็นในๆแล้วล่ะ แต่ว่าปู่ยังหันจับคู่ให้ค่ะ ซึ่งวันที่ 14 ปู่ค่อยสิจับคู่สิปล่อยให้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่รอแนวทางตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกก็รอวันที่ 14 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดมินจะมาตามฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ แนวทางตัวเลขจากทางช่องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดจะขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ